คนเยอะมากเลยบ้านสองตายายแต่เช้าเลย รู้ว่าทำอะไรกัน คนเต็ม คนนับร้อย ไปดูก่อนว่าทำอะไรกัน เขามีชุมนุมอะไรกันตรงนี้ คนเยอะจัง มีงานอะไรหรือเปล่า ไปดูก่อน โอ้ชุมนุมก่อนนี่ โอ้ ความดันเบาหวาน ฮะ เจาะอยู่บ่ ฮะ ยัง เลยแล้ว นะ ไม่ถึงก็เจาะได้บ่ เมียได้ เมียบอกไม่กล้าเจาะกลัวเป็นเบาหวาน แต่ว่าจัดกาแฟไปละได้ เบาหวานความดันพี่น้องเอ้ยปีหน้าจะตรวจ ของผมนี่ ยังไม่ถึง เอาอะไรเป็นเบาหวานความดัน ยังไม่รู้กับมาตรวจ อสมออกมาทุกปีพี่น้องเอ้ย ทุกปี ปีละครั้งจะออกมาตรวจนะ เบาหวานความดันส่วนผมนี่ยังตรวจไม่ได้อายุยังไม่ถึง ปีหน้าพี่น้องเอ้ย ปีหน้านะฮะ ปีหน้าได้ตรวจแล้วท่านปีนี้ยังไม่ได้ตรวจ ปีหน้า นะฮะปีหน้าถึงจะได้ตรวจนะฮะ ปีนี้นี่พอท่านได้ตรวจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอายุยังไม่ถึง ขาดอีกปีนึง นะเบาหวานความดัน นะเดี๋ยวเราก็จะไปลุยงานนะพี่น้องเอ้ย ส่วนคนบ้าเห็ดจะไปตรวจก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเขารออยู่นะ ฮะ ไม่ตรวจ เอาไม่ตรวจก็ไม่ตรวจ ไม่ตรวจ ก็รออะไรก็ไม่มีใครแล้วนะ ว่างแล้วนะ นั่งกินกาแฟกันนะ จะตรวจกันไป แป๊บเดียวก็ตรวจนะ ว่างอยู่ก็กำลังหาคนตรวจอยู่ อันนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะ ในหมู่บ้านนี้ทุกท่าน ใครเบาหวานความดันก็จะมาลงมาตรวจที่นี่แหละ เขาก็จะเรียกมาทุกคน ส่วนผมนี่ยังบ่ทันได้ตรวจ ปีหน้าพี่น้องเอ้ย ปีหน้ายังว่าตรวจ ว่าถือบัตรประชาชนไปแล้ว ว่าสิตรวจจักหน่อย ว่าสิตรวจเบาหวานความดัน แต่ว่ามันบ่ทันได้ฮอดเวลา อายุเท่านี้ส่วนใหญ่เขายังไม่เป็นเบาหวานความดันนะท่าน เขาก็เลยยังไม่ตรวจ ตรวจไปก็บ่มีหยัง ต้อง 35 ขึ้น ส่วนใหญ่นะ พบในผู้ป่วยอายุตั้งแต่ 35 ขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่เขาเกณฑ์ของเขาอะนะ ผมยังไม่ถึงเกณฑ์เอาไว้ก่อน อย่าเป็นเถอะพี่น้องเอ้ย หวานความดันเนี่ยเป็นเลยยาก เป็นแต่ละเดือนนี่ต้องไปพบหมอตลอด หมอนัดไปรับยาทุกเดือน แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเป็นเบาหวานความดันนะ ผมมียาอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มียาอาหารเสริมที่กินแล้วทำให้ไม่เป็นเบาหวานความดันนะครับ เยอะแยะนะท่าน เขาขายกันลืมๆอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าผมเป็นเนี่ย ผมก็สิกิน อาจจะกินอะไรที่มันเกี่ยวกับเบาหวานความดันนะ ให้มันไม่มีอะนะ เราไม่ต้องไปพึ่งยาหมอเลยนะ ถ้าเป็นนะ ถ้าสมมติว่าผมเป็น ผมก็สิหากินพวกอาหารเสริมอะไรที่มันเกี่ยวกับเบาหวานความดันเอา ไม่ต้องไปกินยา ถ้ากินยาแล้วมันทำลายตับไตไส้พุงเรา จะเป็นเบาหวานความดันก็จางจืดป่ะ กินจางจืดป่ะ จางจืด กินอะไรนู่นนี่นั่นเอา ไป แล้วเราก็จะเดินทางไปลุยงานแต่เช้า ไปกินข้าวเช้าที่โน่นนะท่าน เนื่องจากเราจะไปตีแบบเพิ่มด้วยแหละนะ เราก็เลยรีบวันนี้ รีบกว่าทุกครั้งนะ ทุกครั้งเนี่ยเราจะกินข้าวไปก่อน วันนี้ก็เลยไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องกินข้าว เดี๋ยวไปหาซื้อกับข้าวร้านแถวๆหมู่บ้านนาล้อมเอา ไป เดินทาง ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ